ข้อสอบภาษาอังกฤษเข้ามหาวิทยาลัยปี 2542 ชุดที่ 3 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
A tourist stops you on the street and asks you how to get to a place you do not know. You say, blank. 1. I don't know. Find it yourself. 2. I'm happy to help you. 3. Just keep walking straight ahead and you'll find it. 4. I'm not sure. You'd better ask somebody else.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 เมื่อคุณไม่รู้ทางและถูกนักท่องเที่ยวถามทาง คำตอบที่สุภาพคือ ฉันไม่แน่ใจ คุณควรถามคนอื่นดีกว่า ซึ่งแสดงถึงการยอมรับว่าคุณไม่รู้ และแนะนำให้พวกเขาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแทน
ข้อที่ 2
Wanlop wants to buy some trousers. The salesgirl says, blank. 1. May I know your weight? 2. What size do you wear? 3. May I examine you? 4. Where is your waist?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 เมื่อวอลลอบต้องการซื้อกางเกง ข้อคำถามที่เหมาะสมที่สุดจากพนักงานขายคือ คุณใส่ไซส์อะไร เพื่อให้สามารถช่วยลูกค้าเลือกกางเกงที่พอดีกับขนาดตัวของเขา
ข้อที่ 3
Tom disagrees with his teacher but does not want to make him angry, so he says, blank. 1. May I suggest another idea? 2. How could you say that? 3. You've got to be reasonable. 4. I couldn't agree with you.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 เมื่อทอมไม่เห็นด้วยกับครู แต่ไม่ต้องการทำให้ครูโกรธ คำพูด ขอเสนอความคิดอีกอย่างได้ไหม เป็นวิธีที่สุภาพและไม่ก้าวร้าวในการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง โดยยังคงแสดงความเคารพต่อครู
ข้อที่ 4
Your boss's wife offers you a piece of cake, but you dislike that kind of cake, so you say, blank. 1. I hate that cake. 2. Thanks, but I'm on a diet. 3. Not another one. 4. Don't you have anything better?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. การปฏิเสธอย่างสุภาพที่สุด เมื่อคุณไม่ชอบเค้กที่ถูกเสนอมา คือการพูดว่า ขอบคุณนะคะ แต่ตอนนี้กำลังควบคุมอาหาร ซึ่งเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพ และให้เหตุผลที่เข้าใจได้
ข้อที่ 5
You are waiting in line to buy a movie ticket when someone cuts in front of you. You say, blank. 1. Hold on. I'll put you through. 2. Wait for me. 3. Go to the back of the line. 4. I'll save you a place.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 เมื่อมีคนแทรกแซงในแถวที่คุณยืนอยู่ คำพูดที่เหมาะสมที่สุดคือ ไปยืนท้ายแถว ซึ่งเป็นการขอให้คนที่แทรกแซงกลับไปยืนในลำดับของแถวอย่างสุภาพ แต่มั่นคง
ข้อที่ 6
You spill your drink on the stranger sitting next to you. You say, blank. 1. How wet you are. 2. It won't happen again. 3. Never mind. 4. How clumsy I am.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 เมื่อคุณทำของหกใส่คนข้างๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ การพูดว่า ฉันทำซุ่มซ่ามอีกแล้ว เป็นการแสดงความขอโทษอย่างสุภาพ และยอมรับผิดในความผิดพลาดของตัวเอง
ข้อที่ 7
Your friend just failed an important test. To cheer her up, you say, blank. 1. You're hopeless. 2. I got an A. 3. Look forward to doing it again. 4. It's not the end of the world.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 เมื่อเพื่อนของคุณสอบตก คุณต้องการให้กำลังใจและปลอบใจเพื่อนให้รู้สึกดีขึ้น คำพูด มันไม่ใช่จุดจบของโลก เป็นการให้กำลังใจที่บอกเพื่อนว่าไม่ต้องท้อแท้ และยังมีโอกาสอีกมากในการพัฒนา
ข้อที่ 8
You're handing in your assignment to your teacher very late. You say, blank. 1. I'm so sorry. 2. Better late than never. 3. It's now or never. 4. How can I ever repay you?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 เมื่อคุณส่งการบ้านช้า คำขอโทษที่สุภาพ และตรงไปตรงมาคือ หนูขอโทษค่ะ คุณครู เพื่อแสดงความรับผิดชอบ และขอโทษต่อการทำการบ้านช้า โดยไม่พยายามหาข้อแก้ตัว
ข้อที่ 9
You are in your neighbor's house. You break a glass. Your neighbor says, blank. 1. You're welcome. 2. Don't mention it. 3. How could you do such a thing? 4. Don't worry about it.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 เมื่อคุณทำของแตกในบ้านของเพื่อนบ้าน และเพื่อนบ้านตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวล นั่นหมายความว่าเพื่อนบ้านไม่ได้โกรธ หรือกังวลเกี่ยวกับการทำแก้วแตก และพวกเขาคงไม่ถือสา
ข้อที่ 10
Your friend invites you to go with him to see a movie. You want to know the name of the movie. You say, blank. 1. Who's acting? 2. What's up? 3. What's on? 4. Who's there?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 เมื่อคุณต้องการรู้ชื่อของภาพยนตร์ที่เพื่อนจะพาคุณไปดู การถาม ภาพยนตร์เรื่องอะไร เป็นการถามถึงภาพยนตร์ หรือการแสดงที่กำลังฉายในขณะนั้น ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.